สวัสดีครับขณะนี้อยู่สถานีเคลื่อนที่ครับเราก็ไลฟ์กันสดๆจากจุดที่เคลื่อนที่ ทั้งหลายแหล่ ผมเปิดดู Twitter ของโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็ขำไม่หายครับ เพราะว่าทรัมป์ตอนนี้คุยแล้วครับว่าเห็นไหมตลาดหุ้น ไม่เคยขึ้น มากมายยาวนานขนาดนี้มาก่อนในประวัติศาสตร์หลายสิบปีแล้วที่ตลาดหุ้นของสหรัฐนี่ไม่เคยพุ่งพรวดพราด ดาวโจนส์ที่ขึ้นเกิน สองหมื่น มาหลายสัปดาห์แล้วครับเขาเรียกว่าเป็น trump bump คำว่า trump bump ตอนนี้เป็นคำที่ค่อนข้างจะแพร่หลายนะครับ บอกว่า bump นี่แปลว่าพุ่งขึ้นมา trump bump แปลว่าเหมือนกับขับรถไปแล้วก็เจอกับจุดที่มีอะไรขวางถนนแล้ว bump ขึ้นมา พุ่งขึ้นมาทรัมป์บอกว่านี่แหละผลงานของผมผลงานของผมที่ทำให้ตลาดหุ้นของสหรัฐนี่พุ่งพรวดพราดอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน แต่ก็น่าขำตรงที่ว่าคนที่วิจารณ์ทรัมป์นั้นบอกครับว่ายังรอดู อะไรที่เป็นนโยบายจริงจังก่อนเช่นจะมีการลดภาษีไหมทรัมป์บอกว่านี่นะขณะที่ยังไม่ได้ลดภาษีให้บริษัทธุรกิจต่างๆเลยนี่หุ้นก็ขึ้นเอาขึ้นเอาแล้ว แต่ผมกลัวครับว่าพอทรัมป์ทำจริงเข้าหุ้นอาจจะตกก็ได้เพราะว่าการคาดการณ์ทรัมป์ก่อนหน้า จะมีความฮือฮา มีความหวังมากกว่าตอนทรัมป์ทำจริงๆลองดูตอนที่ทรัมป์สร้างกำแพงสิครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นกำแพงตรงเม็กซิโกนี่แหละผมเชื่อว่าพอทรัมป์วางแผนหรือประกาศว่าจะต้องเก็บภาษีเพิ่มจากสินค้าที่มาจากเม็กซิโกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อไปสร้างกำแพง ที่เม็กซิโกเนี่ยจะเกิดเรื่องโกลาหลจะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจและต่อความมั่นใจพอสมควรแต่ตอนนี้คนก็เล่นหุ้นไปก่อนครับก็วิเคราะห์กันง่ายๆครับว่าคนที่มั่นใจทรัมป์และทำให้หุ้นขึ้นเนี่ยมาจากหนึ่ง เขาประกาศว่าเขาจะลดภาษีให้กับบริษัทห้างร้านต่างๆโดยเฉพาะบริษัทที่จ่ายภาษีเยอะอยู่แล้ว ก็จะทำให้ตัวเลข bottom line กำไรของบริษัทเหล่านี้น่าจะดีขึ้นเพราะว่าได้ลดภาษีเป็นพิเศษ สองก็คือเขาจะสร้างสิ่งปลูกสร้างทั้งหลายสนามบินถนนหนทางทั้งหลายแหล่อย่างคึกคักนั่นก็จะแปลว่ามีการจ้างงานมีการซื้อเหล็กซื้อปูนมีการก่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจกันไม่น้อยตรงนี้ไม่ใช่ง่ายครับต้องใช้เวลาอย่างน้อยปีถึงสองปีจึงจะสามารถที่จะเริ่มสร้างได้แต่ว่าราคาหุ้นทั้งหมดเนี่ยเกิดจากความมั่นใจของนักเล่นหุ้นว่าทรัมป์จะเดินหน้าเป็นนักธุรกิจความที่ก็เป็นนักธุรกิจนี่แหละนักธุรกิจจึงมองว่าเขาหน้าที่จะเข้าใจธุรกิจและจะกระตุ้นให้เกิด การลงทุนได้มากขึ้น แต่ว่าทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ทรัมป์โมได้คุยได้ เพราะว่าหุ้นขึ้นจริงครับ และคนก็มั่นใจในเศรษฐกิจที่ทรัมป์ทำจริง แต่ว่าปัญหาต่างๆที่กำลังรุมเร้าทรัมป์อยู่ทางการเมืองนั้น น่าสงสัยครับว่าต่อไปเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น เพราะว่า New York Times ก็ดี Washington Post ก็ดีเจาะลึกเลยครับว่าเบื้องหลังที่ติดต่อกับรัสเซียเนี่ยทรัมป์รู้เมื่อไหร่ และรู้แค่ไหน ถ้ารู้แล้วทำไมไม่ทำอะไรก่อน นั่นก็คือไมเคิลฟลินน์ซึ่งเป็นที่ปรึกษาทางด้านเศรษฐกิจ ขอโทษ เป็นที่ปรึกษาด้านความมั่นคง ซึ่งยื่นใบลาออกหลังจากอยู่ในตำแหน่ง ยี่สิบสี่ วัน ประเด็นก็คือว่ามีการไปเช็คแล้วครับว่าทรัมป์เนี่ยรู้เรื่องที่ไมเคิลฟลินไปพูดจากับทูตรัสเซีย ว่าด้วยเรื่องอาจจะมีการยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรอย่างน้อย สาม สัปดาห์ก่อนหน้านี้ ทรัมป์ไม่ทำอะไร และที่ร้ายกว่านั้นคือทรัมป์เนี่ยหลังจากที่ไมเคิลฟลินถูกกดดันให้เขียนใบลาออกแล้ว ทรัมป์ยังชื่นชมว่าไมเคิลฟลิน is a wonderful man เป็นคนดีมาก ถ้าเป็นคนดีมากทำไมต้องออก เรื่องนี้ทั้งสสสวของเดโมแครตและริพับลิกันจำนวนไม่น้อยครับ ต้องการที่จะให้มีการสอบสวนทรัมป์ว่าเรื่องนี้รู้เมื่อไหร่ รู้อะไรทำให้คิดถึงวอเตอร์เกตริชาร์ดนิกสันประธานาธิบดีตอนนั้นเนี่ยรู้เรื่องเกี่ยวกับการแอบไปดักฟังพรรคเดโมแครตหรือไม่ตอนแรกปฏิเสธตลอดครับบอกไม่รู้ไม่เกี่ยว แต่ตอนหลังเนี่ยพอมีการสอบสวนคำถามง่ายๆเลยครับว่า what did he know เขารู้อะไรสองสำคัญกว่านั้นคือ when did he know แปลว่าเขารู้เมื่อไหร่ไอ้คำว่าเขารู้เมื่อไหร่เนี่ยสำคัญก็คือว่าถ้าคุณรู้ตอนนั้นในฐานะเป็นประธานาธิบดี คุณทำอะไรหรือเปล่า คุณจัดการอะไรหรือเปล่า ถ้าคุณรู้แล้วคุณไม่จัดการ คุณมีปัญหาแน่นอน นี่คือปัญหาที่ทรัมป์กำลังเผชิญอยู่ครับว่า ถ้ามีการสอบสวนเรื่องว่าคนของเขาไปตกลงพูดจากับรัสเซีย ซึ่งแน่นอนต้องมีคนตีความว่ากระทบต่อความมั่นคงของสหรัฐ เพราะว่ารัสเซียเป็นศัตรู ถ้าข่าวกรองสหรัฐรั่วไปถึงรัสเซียแล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่จะกระทบความมั่นคงของสหรัฐอย่างปฏิเสธไม่ได้ แต่ว่าทรัมป์ก็ยังสู้ตาย ที่น่ากลัวก็คือว่าทรัมป์จะเจอกับข้อกล่าวหาครับว่า ระหว่างหาเสียงเนี่ยทรัมป์เคยประกาศว่า I love WikiLeaks ถ้าจำได้ทรัมป์บอกโอ้โห WikiLeaks ที่เอาข่าวรั่วข่าวกรองข่าวลับออกมาเปิดเผยเนี่ยชอบมากเลย สุดยอด WikiLeaks ทำคุณูปการให้กับสหรัฐอย่างยิ่งเพราะอะไรครับ เพราะตอนนั้นเนี่ย WikiLeaks เอาข้อมูลที่ต่อต้านฮิลลารีคลินตันออกมาเปิดเผย ทรัมป์ชอบมาก แล้วก็ทรัมป์บอกว่านี่แหละข่าวรั่วแบบเนี้ยดี ข่าวรั่วแบบเนี้ยคือสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชน แต่วันนี้พอมีเรื่องข่าวรั่วที่มาจาก ซี ไอ เอ เอฟ บี ไอ เอ็น เอส เอ ไปให้สื่อ ซึ่งเป็นข่าวรั่วที่เสียหายต่อทรัมป์ ทรัมป์บอกเลยครับว่าพวกที่ปล่อยข่าวลือทั้งหลายเนี่ย ผมจะต้องจับให้ได้ ผมรู้ด้วยว่า เอฟ บี ไอ เอ็น เอส เอ เอ็น เอส เอ ก็คือสำนักงาน ข่าวกรอง และความมั่นคงแห่งชาติ แอบเอาข่าวเหล่านี้ครับไปให้กับสื่อ และสื่อก็ตีอย่าง เรียกว่าทั้งเช้าทั้งสายทั้งบ่ายทั้งเย็นเลยครับ เพราะว่าเป็นข่าวที่ใหญ่โตมโหฬารมาก ทรัมป์ล่าสุดเขียนใน Twitter ครับว่า The spotlight has finally been put on the low-life leakers. ตอนนี้นี่ spotlight พุ่งไปที่ไอ้พวก ปล่อยข่าว พวก ออกข่าวรั่ว They will be caught. พวกนี้จะถูกจับแน่นอน แปลว่าอะไรครับ แปลว่าทรัมป์เนี่ยสงสัยละว่าฝ่ายข่าวกรองเนี่ยทรยศ วางยาเขา แอบเอาข่าวไปให้สื่อ ต้องจับให้ได้ไอ้คำว่า they will be caught เนี่ย แปลว่าอะไร แปลว่าทรัมป์กำลังจับพยายามส่งคนไปตรวจสอบว่าใครในคนที่ทำงานอยู่ในข่าวกรองเหล่านี้ เป็นคนออกข่าวเหล่านี้ อีกทวีตหนึ่งครับที่ทรัมป์เขียนวันนี้บอกว่า leaking and even illegal classified leaking หมายความว่าการเอาข่าวรั่วข่าวกรอง ข่าวราชการลับที่ไปเปิดเผย has been a big problem in Washington for years ว่าเป็นปัญหาใหญ่ในวอชิงตันมาหลายปีแล้ว Failing New York Times and others must apologize แปลว่าไอ้หนังสือพิมพ์ New York Times ที่ล้มเหลว แล้วก็สื่ออื่นๆเนี่ยที่ทรัมป์บอก fake news คือพวกข่าวปลอมข่าวลวงข่าวต่างๆที่ บิดเบือนเนี่ยจะต้อง ขอโทษออกมาขออภัยต่อประชาชนและต่อเขาด้วย ไม่มีทางครับ เพราะว่าสื่อทั้งหลายแหล่ตอนนี้ก็รวมตัวกันค่อนข้างจะหนาแน่นเหนียวแน่น และออกข่าวทุกข่าวจากช่วงนี้ไปเนี่ยจะมีข่าวที่เปิดโปงสิ่งที่ทรัมป์ทำซึ่งเสี่ยงกับ การ ล้ำเส้น ความมั่นคงของประเทศ เพราะว่ากรณีไมเคิลฟลินก็เป็นก็เพียงพอแล้วครับที่จะทำให้อะไรต่อมีอะไรที่ทรัมป์พูดอยู่เนี่ยถูกตีความว่าโกหก ถูกตีความว่าไม่ยอมที่จะรับความจริง ฉะนั้นการเดินสู่ impeachment หรือกระบวนการที่จะไต่สวนเพื่อที่จะถอดถอนทรัมป์นั้น ผมคิดว่ากำลังมีการเคลื่อนไหวอย่างคึกคัก ในหมู่สสในหมู่สวของพรรคเดโมแครตแล้วก็ยังมีพรรครีพับลิกันของทรัมป์จำนวนอีกจำนวนหนึ่งครับ ที่เตรียมการจะแปรพักตร์เช่นเดียวกัน ประเด็นที่จะทำให้ทรัมป์เนี่ยตกกับดักของอำนาจก็คือเรื่องเกี่ยวกับการที่ไปติดต่อรัสเซียนี่แหละครับ เพราะว่าการติดต่อรัสเซียโดยไมเคิลฟลินน์เนี่ยถ้าหากทรัมป์พิสูจน์ได้ว่าเขาไม่เกี่ยวเขาไม่รู้เรื่องเลยไมเคิลฟลินน์ทำด้วยตัวเองเนี่ยก็อาจจะขีดเส้นและเอาตัวเองรอดได้แต่นี่มีข่าวกรองที่ออกมาครับว่าทรัมป์รู้เรื่องนี้หลายสัปดาห์แต่ทรัมป์ไม่ได้เรียกไมเคิลฟลินน์ไปตักเตือนหรือลงโทษ เมื่อข่าวออกมาชัดเจนถึงขั้นที่ว่ามีเทปอัดเสียงระหว่างไมเคิลฟลินน์กับทูตรัสเซียประจำวอชิงตันหลบหลีกไม่ได้เลยครับ เป็นข้อมูลที่ยืนยันและเป็นข้อมูลที่โจ่งแจ้งเหลือเกินครับว่าไมเคิลฟลินน์เนี่ยได้ใช้ตำแหน่งแห่งหนในขณะที่ทรัมป์ยังไม่ได้มานั่งทำเนียบขาวด้วยซ้ำไปแอบไปพูดจากับทูตรัสเซียซึ่งทำให้เห็นชัดเจนนะครับว่าเรื่องนี้เป็นการใช้อำนาจในทางที่ผิดและเป็นการใช้อำนาจที่เสี่ยงสุ่มเสี่ยงกับการที่จะทำให้ความลับของสหรัฐนั้นหลุดไปที่รัสเซียแน่นอนครับว่าโฆษกของรัสเซียก็ยืนยันครับว่าไม่จริงไม่ได้มีข่าวรั่วอะไรทั้งสิ้นแต่ว่า New York Times Washington Post ซี เอ็น เอ็น นะอย่างน้อยสามสื่อหลักนี่ได้หลักฐานมาครับเทปนี้เป็นการอัดเสียงโดยฝ่ายข่าวกรองเองโดยที่ไมเคิลฟลินน์ที่ปรึกษาความมั่นคงทำเนียบขาวอาจจะไม่รู้มาก่อนนะครับว่าทุกประโยคทุกความเคลื่อนไหวถูกอัดเอาไว้เพราะว่าข่าวกรองโดยเฉพาะ ซี ไอ เอ และ เอฟ บี ไอ เนี่ยมีหน้าที่ที่จะต้องติดตามความเคลื่อนไหวที่ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการการเมืองข้าราชการปกติเนี่ยที่ติดต่อกับฝ่ายตรงกันข้ามหรือประเทศที่อยู่ในข่ายต้องสงสัยจะต้องมีการบันทึกแอบบันทึกเอาไว้ครับนั่นคือหลักฐานที่ชัดเจนที่ทำให้ทรัมป์บิดพลิ้วไม่ได้จึงจำเป็นต้องบังคับให้ไมเคิลฟลินน์ลาออกแต่ลาออกแล้วไม่จบครับลาออกจะจบได้ยังไงครับในเมื่อสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นกระทบต่อความมั่นคงข้อนี้หลายคนกำลังมองครับว่าทรัมป์อาจจะไปไม่รอดจริงๆแต่อยู่ที่ว่าจากนี้ไปจะมีความเคลื่อนไหวทางการเมืองในสภาอย่างไรที่จะเริ่มทำให้เกิดความเคลื่อนไหวในการริเริ่มให้มีการสืบสวนสอบสวนเพื่อที่จะถอดถอนที่เรียกว่า impeachment ถ้ามีความเคลื่อนไหวอย่างนี้แล้วก็แปลว่าเป็นครั้งแรกในหลายสิบปีในประวัติศาสตร์การเมืองสหรัฐครับที่คนเป็นประธานาธิบดีมันนั่งได้ไม่ถึงเดือนเนี่ยถูกประเด็น impeach แล้ว เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเดียวครับที่อาจจะเป็นหัวข้อสำคัญที่ทำให้ทรัมป์จะถูก impeach เรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ผมเชื่อว่ามีคนกำลังเก็บข้อมูลหลายด้านที่ทำให้เห็นว่าทุกวันนี้ทรัมป์ก็ยังไม่ได้เอาตัวเองออกจากธุรกิจของตัวเอง ยังไม่ขีดเส้นชัดเจนและก็ยังได้ประโยชน์จากลูกๆที่เป็นคนบริหารธุรกิจของทรัมป์ และยังมีประเด็นตั้งแต่นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นชินโซอาเบะไปเยือนและทรัมป์พาไปพักที่รีสอร์ทที่ฟลอริดาของตัวเอง ถามว่าฟรีหรือเปล่าทรัมป์บอกโอ้ยอันนี้ผมไม่เอางบราชการเลยผมนี่ให้ฟรีเป็นการส่วนตัว ถ้าฟรีส่วนตัวก็จะมีคำถามเช่นเดียวกันครับว่าอย่างนี้แปลว่าเป็นการใช้ตำแหน่งแห่งหนของตัวเองหรือใช้ทรัพย์สินของตัวเองทั้งๆที่ตัวเองเป็นประธานาธิบดี คุณเป็นประธานาธิบดีคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะเป็นเจ้าของรีสอร์ทอีกต่อไปแล้ว สองถ้าหากไม่จริงถ้าหากมีการจ่ายโดยผู้นำต่างประเทศ ก็จะเท่ากับว่าประธานาธิบดีสหรัฐคนนี้รับเงินมีรายได้จากรัฐบาลต่างประเทศซึ่งมีกติกาในรัฐธรรมนูญว่าไม่ได้จะเป็นข้าราชการจะเป็นนักการเมืองที่มีตำแหน่งสาธารณะจะรับเงินจากรัฐบาลต่างประเทศไม่ได้มีหลายประเด็นเลยครับที่จะถูกตั้งข้อหาซึ่งผมเชื่อครับว่าตอนนี้เนี่ยกำลังเริ่มแล้วล่ะอยู่ที่ว่าทรัมป์จะเริ่มวางแผนป้องกันตัวในด้านนี้อย่างไร ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเข้ามานะครับวันนี้ผม Facebook Live จากรถกำลังเคลื่อนที่แต่ว่าก็มีเนื้อหาหลายเรื่องที่อยากจะพูดจากก่อนที่จะกลับไปถึงบ้านเพื่อเล่าให้ฟังอีกเรื่องหนึ่งที่ผมติดตามอย่างใกล้ชิดก็คือกรณีสังหารพี่ชายต่างมารดาของผู้นำเกาหลีเหนือครับที่มาเลเซียตอนนี้ทำการชันสูตรศพเสร็จแล้วนะครับตอนแรกเนี่ยท่าทางจะมีว่าเกาหลีเหนือต้องการไปแย่งศพมาเพื่อที่จะเอากลับไปเกาหลีเหนือเพื่อที่จะชันสูตรศพเองขอให้ทางมาเลเซียส่งศพไปให้แต่รัฐบาลมาเลเซียบอกโนผมจะทำการชันสูตรเองเพราะว่ากรณีฆาตกรรมนี้เกิดในแผ่นดินมาเลเซียและทำอย่างรวดเร็วครับภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี่ทางมาเลเซียบอกว่าได้ชันสูตรศพของคิมจองนำเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่เปิดเผยผลของการชันสูตรศพผมว่าทั่วโลกอยากรู้มากเลยครับว่าเขาตายด้วยอะไรเพราะว่าข่าวที่มาจากมาเลเซียตั้งแต่สองวันก่อนตอนที่เขาลงมาจากสนามบินไปที่สนามบิน เค แอล เนี่ยกำลังจะขึ้นเครื่องบินไปมาเก๊าปรากฏว่าเขาบอกว่ามีผู้หญิงสองคนเนี่ยมีสเปรย์ สารเคมีใส่เขาเป็นยาพิษ แล้วเขาก็ขอความช่วยเหลือ มีรถพยาบาลไปส่งตายระหว่างทางครับ นี่แปลว่ามีการเอายาพิษมาฉีดใส่เขาและเขาตายกันกระทันหันทีเดียวครับ แน่นอนทฤษฎีตอนนี้จากอเมริกาจากเกาหลีใต้ก็บอกว่า เป็นแผนของผู้นำเกาหลีเหนือคิมจองอึนซึ่งเป็นน้องชายต่างมารดาส่งจารชนสาวสองคนมาใช้ทั้งเข็มฉีดยาและสเปรย์ ฉีดยาพิษใส่คิมจองนำ ที่สนามบินนานาชาติกัวลาลัมเปอร์เรียกว่าผู้คนล้นหลามขนาดไหนพลุกพล่านขนาดไหนจารชนสาวสองคนนี้ก็ทำจริงหรือเปล่ายังจะต้องตรวจสอบกันครับเพราะว่าผมเชื่อว่าข่าวนี้ เหมือนกับหนังมากไปหน่อย เป็นดราม่ามากไปหน่อย แต่ก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าประวัติของผู้นำเกาหลีเหนือเนี่ยทำเรื่องอย่างนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยทดลองมาก่อนมีการส่งจารชนส่งมือปืนส่งมือสังหารเนี่ยไปลอบยิงผู้นำหรือเป็น ผู้ที่แปรพักจากเกาหลีเหนือ เคยเกิดกรณีอย่างนี้มาแล้ว และตัวคิมจองอึนเองก็มีชื่อเสียงอื้อฉาวว่าแม้กระทั่งลุงตัวเองก็ส่งไปประหารได้แล้วคนใกล้ชิดญาติพี่น้องไม่ว่าจะเป็นใครใกล้ชิดอย่างไรถ้าหากกรณีสงสัยว่า หักหลังแปรพักเก็บเลยครับ กรณีนี้มีคนสงสัยว่าเอ๊ะพี่ชายคนนี้เนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในเกาหลีเหนือก็ไม่น่าจะเป็นคนที่จะท้าทายฐานอำนาจของน้องชายต่างมารดา แต่ขณะเดียวกัน ก็มีคนมองครับว่าไม่ได้หรอกน้องชายคนนี้เป็นใหญ่แล้วเนี่ยใครก็ตามแต่ที่อาจจะมีวี่แววว่าอาจจะท้าทายอำนาจตัวเอง และก็ยังอ้างได้ว่าเป็นพี่ชาย เป็น พ่อเดียวกันคนละแม่ เผลอๆถ้าหากตัวน้องชายเองเป็นอะไรไปหรือว่าพี่ชายไปจับมือกับใครที่อยู่รอบๆฐานอำนาจ ที่เกาหลีเหนือเนี่ยอาจจะร่วมกันคว่ำเขาโดยการปฏิวัติรัฐประหารก็ได้หรือไม่ก็อาจจะถูกใช้โดยอำนาจตะวันตกที่จะมาปลอมตัวเข้ามาในเกาหลีเหนือเพื่อที่จะล้มล้างเขาและเพื่อที่จะจับมือกับตะวันตกเพื่อที่จะเปลี่ยนระบอบการปกครองเกาหลีเหนือก็ได้ นี่คือข้อสันนิษฐานทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าเกาหลีเหนือไม่มีใครเข้าไปหาข้อมูลได้ข่าวกรองเกี่ยวกับเกาหลีเหนือนั่นต้องผ่านข่าวกรองเกาหลีใต้เท่านั้น ตรวจสอบลำบาก ไม่มีใครรู้ครับว่าข่าวกรองชิ้นไหนจริงหรือไม่จริงเพียงแต่ว่าต้องพิสูจน์ด้วยกาลเวลาและใช้การคาดเดาพอสมควรแต่ว่าเมื่อคิมจองอึนทดลองขีปนาวุธ ล่าสุดนี้คือช่วงใกล้ๆกับที่พี่ชายต่างมารดาถูกฆ่าที่กัวลาลัมเปอร์ ก็ทำให้คนสงสัยว่านี่คือการแสดงอำนาจ บารมีแสนยานุภาพทางทหารพร้อมๆกับการปราบปรามใครก็ตามแต่ที่อาจจะอยู่ในฐานะที่จะ คุกคาม อำนาจ และการคงอยู่ในตำแหน่งของเขาได้ มาเลเซียตอนนี้จับสามคนแล้วครับที่อยู่ในข่ายต้องสงสัย คนแรกที่จับนั้นเป็นผู้หญิงถือพาสปอร์ตเวียดนาม คนที่สองถูกจับวันต่อมาเป็นผู้หญิง ถือ พาสปอร์ตอินโดนีเซีย ต่อมาไม่กี่ชั่วโมงจับผู้ชายคนหนึ่ง เป็นมาเลเซีย ตำรวจมาเลเซียบอกว่าเป็นแฟนของผู้หญิงอินโดนีเซียคนนี้ฉะนั้นตอนนี้มีผู้ต้องสงสัยในคดีนี้สามคนแล้วครับ แต่ว่ายังไม่มีใครอธิบายได้ครับว่าถ้าเป็นจารชนที่ถูกส่งจากเกาหลีเหนือเนี่ยทำไมจึงถือพาสปอร์ตเวียดนามอินโดนีเซียและมาเลเซียหรือว่านี่เป็นการปลอมพาสปอร์ตหรือนี่เป็นการอำพราง แผนกลลวง ที่ยิ่งกว่าหนังฮอลลีวูด ตำรวจมาเลเซียก็ยังไม่บอกครับว่าสอบสวนสามคนนี้แล้วได้ความว่าอย่างไรเกี่ยวข้องกับ คิมจองนำอย่างไรและใครจ้างมาใครเป็นคนทำทำจริงหรือไม่ ที่จับนั้นก็มาจากหลักฐานของ ซี ซี ที วี ครับ กล้องที่มีอยู่ที่สนามบิน กัวลาลัมเปอร์ ภาพที่ท่านเห็นในหนังสือพิมพ์หรือในทีวีก็จะเห็นผู้หญิงคนหนึ่งใส่เสื้อแล้วก็มีตัว แอล โอ แอล Laugh Out Loud เนี่ยตัวใหญ่เลยครับนั่นแหละครับเป็นภาพที่มาจาก ซี ซี ที วี กล้องวงจรปิด ซึ่งก็ยังยืนยันไม่ได้ครับว่าผู้หญิงคนนี้ เป็นคนสังหารคิมจองนำจริงหรือไม่แต่นี่คือภาพที่ได้จาก ซี ซี ที วี ที่ใกล้เคียงยืนอยู่บริเวณใกล้กับคิมจองนำมากที่สุด นี่คือ ความลี้ลับมหัศจรรย์ของข่าวชิ้นนี้ซึ่งต้องติดตามครับเพราะว่า ถ้าหากเป็นจริงแล้วก็แปลว่าผู้นำเกาหลีเหนือคนนี้นี่ โหดเหี้ยมทารุณและแค้นเคืองไม่สนใจเรื่องของศีลธรรม อำนาจเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดแต่ขณะเดียวกัน ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคิมจองนำเองมีศัตรูของตัวเอง ความจริงเขาเนี่ย ไม่ค่อยได้กลับไปอยู่เกาหลีเหนือเท่าไหร่นะครับ ใช้ชีวิต ตามที่ต่างๆแถวแถวบ้านเรานี่แหละ สิงคโปร์บ้าง จีนแผ่นดินใหญ่บ้าง มาเก๊าบ้าง บางคนก็สงสัยว่าไปมาเก๊านี่ไปเล่นการพนันหรือเปล่า เพราะว่าที่เขามีปัญหาหนักที่สุด ตอนที่เขาอยู่ในข่ายที่ได้รับการพิจารณาว่าอาจจะเป็นทายาทสืบต่อจากคุณพ่อ คิมจองอิล แต่ปรากฏว่าประวัติไม่ดีครับ ถูกจับที่ญี่ปุ่น เพราะว่าไปปลอมพาสปอร์ตจะเข้าไปเที่ยวดิสนีย์ก็ถูกจับได้ว่าเป็นพาสปอร์ตปลอม จึง หมดสภาพเลยครับ เดิมทีอาจจะมีสิทธิ์ที่จะเป็นทายาทพอประวัติเสียอย่างนี้พ่อก็เลยเคลียร์ออกจากสารบัญ กลายเป็นว่าน้องชายต่างมารดาคิมจองอึนคนนี้ ได้ขึ้นมาแทน คิมจองนำพี่ชายอายุ สี่สิบหก ปีนี้ คิมจองอึนที่ตอนนี้เป็นผู้นำเกาหลีเหนืออายุ สามสิบสาม ห่างกันอยู่หลายปีไม่ชอบหน้ากันเท่าไหร่เพราะว่า คิมจองนำคนนี้เคยพูดว่าน้องชายผมคนนี้นะบอกได้เลยว่าฝีมือไม่ถึง ไม่อยู่ในฐานะที่จะมีคุณสมบัติพอที่จะเป็นผู้นำของเกาหลีเหนือได้ นั่นแหละครับ อาจจะเป็นจุดที่ทำให้คิมจองอึน แค้นมาตลอดจนกระทั่งว่าเมื่อมีโอกาสจังหวะ ก็ต้องเก็บซะเลย แต่ทั้งหมดนี้เป็นการคาดการณ์ในสื่อตะวันตก ในสื่อเกาหลีใต้ในสื่อญี่ปุ่นเท่านั้น แต่สื่ออื่นก็ยังไม่มีทฤษฎีอื่นทฤษฎีสมคบคิดที่จะทำให้มองเป็นอีกด้านหนึ่งได้นะครับเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องลี้ลับมหัศจรรย์ที่น่าติดตามอย่างยิ่งเพราะอะไรครับ เพราะว่าผมยังยืนยันนะครับว่าเกาหลีเหนือเป็นจุดที่อ่อนไหว จุดที่ละเอียดอ่อนและถ้าจะเกิดสงครามรอบใหม่ได้ จะมีการเผชิญหน้าอย่างรุนแรงที่คาดการไม่ได้ว่าจะระเบิดตูมตามเมื่อไหร่ก็คือ เกาหลีเหนือนี่แหละครับอีกจุดหนึ่งคืออิสราเอลและอิหร่าน นายกรัฐมนตรีเบนจามินนาธันยาฮู พบกับโดนัลด์ทรัมป์แล้วครับที่ทำเนียบขาวเมื่อวานนี้และมีการแถลงข่าวกันก็ชัดเจนครับว่าทรัมป์อยู่ข้างอิสราเอลเต็มที่ แล้วก็ยังตีความกันครับว่าทรัมป์ตกลงสนับสนุนอิสราเอลมากน้อยแค่ไหนอย่างไรทรัมป์ก็เพียงแต่เตือน เนทันยาฮูอิสราเอลครับว่าอย่าไป สร้างบ้านเรือนในเขตที่กำลังวิวาทกันมิฉะนั้นก็จะเกิดการเผชิญหน้าถอยถอยหน่อยก็ดี แต่ขณะเดียวกันก็ยังไม่ชัดเจนครับว่าทางออกคืออะไรว่า ข้อตกลงระหว่างปาเลสไตน์กับอิสราเอลนั้นจะออกมาในรูปไหน รวมกันเป็นหนึ่งรัฐหรือแยกกันเป็นสองรัฐ และสิ่งที่ทรัมป์พูดว่าเออ ถ้ารวมกันเป็นรัฐเดียวคือ one state solution เนี่ยก็อาจจะโอเคนะผมยอมรับได้ ผู้คนที่เขารู้เรื่องก็เลยบอกว่าทรัมป์รู้เรื่องหรือเปล่าทรัมป์ศึกษาประเด็นปัญหาเรื่องอิสราเอลกับปาเลสไตน์ชัดเจนแค่ไหนหรือเปล่าเพราะที่พูดออกมาเนี่ยเหมือนกับคนที่ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเท่าไหร่เลย นี่ก็เป็นอีกจุดอ่อนหนึ่งของทรัมป์ครับว่าหลายๆเรื่องที่มันสลับซับซ้อนที่มีประวัติยาวนานแล้วทรัมป์ไม่ได้ศึกษาจริงและไม่ได้ปรึกษาคนใกล้ชิดไม่ได้อ่าน briefing ไม่ได้ขอข้อมูลเบื้องหลังไม่ได้มีความอดทนพอที่จะศึกษารอบด้านให้สามารถจะพูดจา เป็นที่เข้าใจของคนทั้งโลกโดยเฉพาะคนที่รู้เรื่องเนี่ย คนก็เลยหัวเราะเยาะว่าทรัมป์นี่ ไม่ค่อยจะรู้อะไรหรอก ที่พูดออกมาเรื่องปาเลสไตน์เรื่องอิสราเอลเนี่ยยังหลงหลงมั่วมั่วอยู่พอสมควร ต้องให้เวลาทรัมป์ศึกษาแต่ถ้าทรัมป์ยังไม่รู้เรื่องก็ไม่ควรพูดแต่นี่เขาก็พูดออกมาในลักษณะที่มั่นใจเหมือนหนึ่งว่ามั่นใจ แต่ความจริงมั่วพอสมควรครับสำหรับคนที่บอกว่าติดตามเรื่องราวของอิสราเอลและปาเลสไตน์เนี่ยที่ทรัมป์พูดนี่แสดงว่าทรัมป์นี่ยังห่างไกลจากความเข้าใจในเรื่องนี้จริงๆคืนนี้เรื่องทรัมป์นี่ยังมีประเด็นที่ร้อนหลายเรื่องครับแต่ขณะเดียวกันที่มาเลเซียกรณีสังหารผู้นำพี่ชายต่างมารดาของผู้นำเกาหลีเหนือก็ปล่อยไม่ได้เพราะว่าผมอยากรู้จริงๆครับว่าผลการชันสูตรศพโดยตำรวจมาเลเซียนั้นออกมาบอกว่าเขาตายด้วยอะไรกันแน่ถ้าตายด้วยยาพิษจริงแล้วก็เรื่องนี้ไม่จืดแน่นอนครับและจริงๆเขาจะตายด้วยเหตุอื่นก็ไม่ค่อยมีว่าอายุก็แค่สี่สิบหกไม่ใช่หัวใจวายไม่ใช่โรคปัจจุบันทันด่วนแน่เขาเดินโซซาโซเซไปขอความช่วยเหลือบอกว่ามีผู้หญิงฉีดยาพิษใส่ผมครับผมกำลังจะตายจะไม่ไหวแล้วครับนี่คือประเด็นที่ทำให้ต้องติดตามว่าถ้าหากมาเลเซียชันสูตรศพเสร็จแล้วก็ส่งศพนี้ไปให้เกาหลีเหนือเอากลับไปเกาหลีเหนือเนี่ยผลของการพิสูจน์ศพที่มาเลเซียกับที่เปียงยางถ้าหากมีการทำขึ้นมาจะเหมือนกันหรือต่างกันอย่างไรนี่คือสิ่งที่ผมต้องติดตามเพราะว่าเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อจริงๆและเพราะมันเหลือเชื่อนี่แหละครับถึงต้องเชื่อว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปกับการเมืองระหว่างประเทศที่กำลังวุ่นวายกำลังสับสนกำลังแปรปรวนพอสมควรแน่นอนครับวันนี้จะจบลงด้วยการไม่เอ่ยถึงเหตุเกิดที่ธรรมกายคงไม่ได้ใช้ม สี่สิบสี่ แล้วนะครับตำรวจทหารก็หลายพันคนที่ปฏิบัติการเข้าไปถึงข้างในไม่เจอตัวเจ้าอาวาสครับไม่เจอตัวธรรมชโยครับซึ่งก็เป็นเรื่องแปลกผมยังคิดว่าก่อนหน้าที่จะมีการประกาศมาตรา สี่สิบสี่ เนี่ยน่าจะมีข้อมูลชัดเจนเพียงพอแล้วครับว่าธรรมชโยอยู่ที่ไหนตรงไหนวัดไหนพักที่ไหนเข้าไปปั๊บก็จะได้จบเรื่องได้เลยครับแต่ปรากฏว่าไม่สามารถที่จะพบตัวได้ที่น่าขำขันกว่านั้นก็คือว่าลูกศิษย์บอกว่า ถึงแม้ว่าธรรมชโยจะอยู่ในวัดขณะนี้ เจ้าหน้าที่กองมองไม่เห็นหรอกเพราะว่ามีอิทธิมีอภินิหาร เพราะว่าท่านล่องหนได้ นี่คือเมืองไทยนะครับ จะมีในประเทศไทยเท่านั้นครับที่ คุณจะเชื่อได้ว่ามีตำรวจทหารหลายพันคนเข้าไปที่วัดแห่งหนึ่ง โดยไม่รู้ว่า เป้าหมายของการค้นนั้นอยู่ที่ไหนอยู่หรือไม่ก็ไม่รู้ แล้วพอเข้าไปแล้วไม่เจอ แต่ว่าลูกศิษย์คนรอบข้างบอกว่าอยู่อยู่แถวนี้แหละ แต่ว่าเนื่องจากท่านเนี่ยมีอิทธิฤทธิพิเศษ ฉะนั้นมองไม่เห็นท่านหรอก ยังไงก็จับท่านไม่ได้ ท่านไม่ได้หนีไปไหนท่านอยู่ แต่ว่าพวกคุณมองไม่เห็นท่านเท่านั้น เพราะท่านอยู่เหนือมนุษย์ธรรมดา จะว่าขำก็ได้นะครับแต่ว่าจะเป็นตลกร้ายมากเพราะว่า บ้านเมืองนี้กฎกติการะเบียบวินัย กฎหมายต้องใช้บังคับได้ และลากยาวมาหลายเดือนแล้ว บัดนี้ใช้อำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้ว ก็ยังเจอกับอภินิหารมนุษย์ล่องหนได้ครับ ติดตามนะครับ เพราะว่านี่คือประเทศไทยของเรา ทุกอย่างต้องอยู่ในความสนใจของเราและเราจะต้องหาข้อสรุปให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆอภินิหารขนาดนี้มาตรา สี่สิบสี่ เอาไม่อยู่แล้วครับมาตรา สี่สิบสี่ นี่แพ้อภินิหารจริงหรือครับ คืนนี้เอาแค่นี้ก่อนครับพรุ่งนี้พบกัน แปดนาฬิกาพร้อมกับข่าวคราวล่าสุดที่เรามันตั้งวงสภากาแฟจิบกาแฟ สังเคราะห์ข่าวสนทนาข่าวแลกเปลี่ยนกันในฐานะเป็นชุมชนคนรักข่าวผ่าน Facebook Live ครับคืนนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ